สวัสดีค่ะด้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ วันนี้พามาชมเป็นชุดใหม่เข่งเบอร์สี่นะคะ ไซส์กระโดงเสียบยอดต่ำนะคะ เสียบยอดต่ำแบบต้นเตี้ยพุ่มสวยสวยทุก สวยทุกต้นทุกเข่งนะคะ เป็นไซส์กระโดงทรงกลมเสียบยอดต่ำนะคะ ต้นพันธุ์สวยมากชุดใหม่ล่าสุดเลยนะคะอ่าชุดใหม่ล่าสุดวันนี้นะคะเราอ่าพามาอัปเดตให้ดูนะคะ อ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ยาวลิ้นจี่นะคะ เข่งเบอร์สี่นะคะ ชุดนี้เราจำหน่ายกันเข่งละ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่เข่งเบอร์สี่เข่งละ หนึ่งพัน บาทชุดใหม่ล่าสุดยังไม่ได้ลงคลิปขายเลยนะคะอ่าที่ร้านก็ยังไม่ได้เปิดจำหน่ายนะคะ วันนี้ก็เอามาชมกันให้อ่าดูเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็เปิดขายวันนี้วันแรกเลยนะคะสำหรับทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ชุดใหม่ล่าสุดเข่งเบอร์สี่เข่งละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ไซส์กระโดงต้นเตี้ยนะคะ พุ่มเตี้ยสวยแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะอ่าพุ่มสวยนะคะ พุ่มเตี้ยสวยมากเลยสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ ปลูกทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ไซส์กระโดงต้นเตี้ยนะคะอ่าต้นเตี้ยพุ่มต่ำพุ่มกว้างนะคะ แบบนี้ไซส์เข่งเบอร์สี่เลยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ทุเรียนชุดนี้นะคะ วันนี้ดาวมีโปรโมชั่นนะคะอ่าราคาพิเศษให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะปลูกทุเรียนยาวลิ้นจี่นะคะ เบอร์สี่เข่งแบบเข่งเบอร์สี่ไซส์ทุเรียนต้นใหม่พุ่มเตี้ยนะคะ แบบพุ่มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าอ่าเข่งละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ลูกค้าที่ต้องการสั่งซื้อ หนึ่งร้อย เข่งนะคะ บริการส่งฟรีทั่วไทยนะคะ สั่ง หนึ่งร้อย เข่งส่งฟรีทั่วไทยนะคะ เข่งเบอร์สี่เราส่งรถหกล้อให้ลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ยาวลิ้นจี่นะคะ ชุดโปรโมชั่นล่าสุดนะคะ ชุด ต้นใหม่นะคะ ชุดใหม่นะคะ ชุดใหม่ล่าสุดเป็นทุเรียนต้นใหม่ด้วยนะคะ เข่งเบอร์สี่เข่งละ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อ หนึ่งร้อย เข่งบริการจะส่งทั่วไทยรถหกล้อนะคะ หนึ่งร้อย เข่งขึ้นไปนะคะ ส่งฟรีรถหกล้อนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะส่งแบบรถกระบะรั้วนะคะ ไซส์นี้ก็ใส่ได้ตั้งแต่หนึ่งจนถึงแปดสิบเข่งนะคะ ถ้าส่งรถหกล้อหกล้อนะคะ เบอร์สี่ใส่ได้ถึง สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย เข่งนะคะ แต่ลูกค้าที่อ่าสั่งซื้อ ชุดโปรโมชั่นนะคะ ในคลิปนี้นะคะสำหรับต้องการในคลิปนี้ เข่ง หนึ่งพัน บาทอ่ะ หนึ่งร้อย เข่งนะคะขึ้นไป ตั้งแต่หนึ่งร้อยเข่งขึ้นไป หรือว่าหนึ่งร้อยเข่งแบบเนี้ยหนึ่งร้อยเข่งขึ้นไป ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ด้วยรถหกล้อนะคะ สนใจนะคะ แอดไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปสั่งซื้อทางไลน์กับน้องแอดมินได้เลยนะคะ ต้นพันธุ์สวยมากเป็นชุดใหม่ล่าสุดนะคะ เข่งเบอร์สี่ เรามีทั้งหมดตอนนี้นะคะ หกพัน เข่งนะคะ ไม้ไซส์นี้สวยมากเป็นกระโดงทรงกลมพุ่มสวยต้นเตี้ยพุ่มกว้างนะคะ รากแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ต้นใหม่รากไม่ขดนะคะ ชุดนี้เป็นไม้ใหม่ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าปลูกแล้วรากจะขดปลูกไม่ไม้ไม่โตชุดนี้นะคะ ต้นใหม่ปลูกแล้วโตไวนะคะ ไม้สมบูรณ์แข็งแรงแน่นอนนะคะ ไม้ชุดใหม่ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เนี่ยลูกค้าดูโคนต้นนะคะ โคนต้นสวยมากนะคะ ลำต้นแบบพุ่มเตี้ย ไซส์กระโดงแบบนี้ไม้สวยมากเลยนะคะ เนี่ย ตอนนี้ใบแก่ยอดแก่นะคะ อ่า เราเพิ่งให้ปุ๋ยไปนะคะ เพิ่งให้ปุ๋ยไป อ่า ยอดกำลังจะแทงออกมา สำหรับลูกค้าที่ต้องการปลูกยาวลิ้นจี่แนะนำเป็นไซส์นี้เลยนะคะ อ่า ไซส์นี้เอาไปปลูกแล้วแตกยอดให้ลูกค้าได้ตลอดสม่ำเสมอเลยนะคะ รากไม่ขดด้วยนะคะ ลูกค้า เนี่ย อ่า ยอดกำลังเริ่มที่จะแทงเพราะเราเพิ่งให้ปุ๋ยไปนะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการนะคะ ยาวลิ้นจี่นะคะ ชุดนี้ นะคะ ถ้าต้องการส่งแบบเหมากล่องนะคะ หนึ่งกล่องใส่ได้อยู่ที่ หนึ่งถึงหก เข่งนะคะ ค่าส่งกล่องแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการแพ็คลองกล่องนะคะ ชุดนี้ หนึ่งกล่องใส่ได้ หนึ่งเข่งนะคะ หนึ่งเข่งเท่านั้นนะคะ ลูกค้า เพราะว่าเข่งเบอร์สี่เนี่ยนะคะ เบอร์สี่ แล้วก็ไม้จะเป็นพุ่มกระโดงพุ่มกว้าง กิ่งจะกิ่งจะแบบกว้างแบบนี้เลย ทุกทุกเข่งเลย เลือกยากมากนะคะ สำหรับลูกค้าที่อ่าสั่งซื้อชุดนี้ เพราะว่าไม้ของเราชุดนี้กระโดงทุกเข่งนะคะ ไซส์เท่ากันทุกเข่ง เลือกยากมากเลยนะคะ ที่จะแบบว่าหาต้นไหนที่สวยกว่า เพราะไม้เท่ากันหมด สวยเหมือนกันหมดเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ชุดนี้นะคะ แพ็คลงกล่องนะคะ หนึ่งกล่องใส่ได้หนึ่งเข่ง ค่าส่งกล่องละ สี่ร้อยบาทนะคะ ลูกค้าจะได้แบบกระโดงสวยๆแบบนี้เลย พุ่มเตี้ยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งกล่องใส่ได้ หนึ่งถึงหก เข่งนะคะ ไม้ชุดนี้ หนึ่งคันรถ กระบะหรือว่าใส่ได้ หนึ่งถึงแปดสิบ เข่งนะคะ หกล้อใส่ได้ถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย เข่ง แต่ถ้าลูกค้าที่สั่งซื้อ หนึ่งร้อย เข่งขึ้นไปนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ หนึ่งร้อย เข่งขึ้นไป ส่งฟรีทั่วไทย โปรโมชั่นนะคะ เข่งละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ทุเรียนไซส์เข่งนะคะ เบอร์สี่นะคะ ชุดใหม่ล่าสุดไม้สวยมากทุกต้นสมบูรณ์แข็งแรงทุกต้นเลยนะคะ สนใจ สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปหรือลูกค้าที่ต้องการมาคัดหน้าร้านเองแวะมาได้ทุกวันนะคะร้านเกษตรยุคใหม่อยู่อำเภอบ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีร้านติดถนนเส้นหลักสุราษฎร์ พังงาตะกั่วป่าภูเก็ตนะคะลูกค้าวิ่งมาฝั่งสุราษฎร์นะคะภูเก็ตนะคะร้านอยู่ใกล้กับอำเภอบ้านตาขุนห่างกันประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เมตรนะคะลูกค้า add ไลน์เอา location จากน้องแอดมินได้เลยนะคะหรือว่าสนใจให้จัดส่งก็ add ไลน์สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะไม้สวยๆชุดใหม่ล่าสุดสวยสมบูรณ์ทุกเข่งทุกต้นเลยนะคะ